ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่25ธันวาคม67ลาวพัฒนาออก449 989ครับเลขล่างก็ออก99เนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นยังไงพี่น้องมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะงวดที่ผ่านมา กับปู่โคราชแต่พี่น้องเนาะ พี่น้อง วันพุธที่25ธันวาคม2567ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูด6กับ7เน้นที่6 6กับบ่มา7กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะมาเปีย8เปีย <laughs> ครับมี88 89ครับ89เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อปู่โคราชนะครับ ครับแต่ว่าเน้นผิดตัวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเป่ามี88เนาะพี่น้องเนาะบ่มี99เอาไผโศกไผมันพ่อแต้มก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อกับปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด 9 กับ 8 นะครับ 9 กับ 8 เน้นที่ 8 พี่น้อง ครับส่วนปูจับคูเนาะพี่น้องเนาะ92 93 94นะครับ หลัก 8พี่น้อง 82 83 84 72 73 74นะครับ เก้าชุดเก้าหางเหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะ ครับปูเน้นที่8พี่น้องก็มี82 83 84หลักเก่าก็งามได้พี่น้องเด้อ ครับ งวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เข้านะพี่น้องเนาะเข้าตัวที่บ่เน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็อย่าลืมนี่แหละพี่น้อง มักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มก็จะให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปู่เพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง ลาวพัฒนา 27 ธันวาคม 67 9 กับ 8 เน้นที่ 8 พี่น้อง ครับ มี 92 93 94 82 83 84 72 73 74 พี่น้อง ครับ สูตรใหม่เอกลักษณ์ของปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ เอา คอยเข้าคอยแตกปังๆ อีกเด้องวดนี้ ครับ พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆ มันๆ กันเนาะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ เด้อครับเด้อ ปู่โคราชนะครับ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับ เอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับ เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ ครับ พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆ มันๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอา อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับ เอา สุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับ ปีใหม่นี้พ่อแต้มขออวยพรให้ทุกคนนะครับเด้อ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีนะพี่น้อง ครับ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ ให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม